สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอปากคาด ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.อำเภอปากคาด จัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Google Meet ณ กศน.ตำบลทั้ง 6 ตำบล วันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอปากคาด นำนักศึกษาเทียบระดับประเมินการศึกษา มิติความรู้ความคิด ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านโนนชาติ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลปากคาด จัดโครงการอบรมสมุนไพรไทยต้านภัยโควิด-19 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในการปลูกสมุนไพร ณ กศน.ตำบลปากคาด วันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลนากั้ง จัดโครงการรณรงค์ให้ความรู้การปลูกพืชสมุนไพร ณ บ้านหนองบัว หมู่ 2 ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลสมสนุก จัดโครงการอบรมให้ความรู้สมุนไพรต้านภัยโควิด-19 ณ บ้านโนนทวัน หมู่ 3 ตำบลสมสนุก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลโนนศิลา ได้เปิดโครงการรณรงค์การลดใช้สารเคมีในงานเกษตรเพื่อชุมชนน่าอยู่ โดยทางกศน.อำเภอปากคาดได้มอบพันธุ์ต้นฟ้าทะลายโจรให้กับสมาชิกกลุ่ม เพื่อนำไปปลูกเป็นพืชสมุนไพรใช้ยับยั้งป้องกันเชื้อโควิด-19 ณ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ 8 ตำบลโนนศิลา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลนากั้ง กศน.ตำบลหนองยอง และกศน.ตำบลปากคาด ได้จัดโครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักศึกษา กศน.ปากคาด ณ กศน.ตำบลทั้ง 3 แห่ง กศน.ตำบลหนองยอง จัดโครงการทักษะชีวิต โครงการให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชสมุนไพร ณ บ้านดงบังใต้ ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากคาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 งานภาคีเครือข่าย และงานอื่นๆ วันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นายวิรพงษ์ ใจบุญ และนางสาวจิรนุช คุยคำมี ครูกศน.ตำบล ได้ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมฝึกปฏิบัติ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการพัฒนาที่ดินต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ บ้านห้วยมะยม หมู่ที่ 8 ตำบลนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากคาด ร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันโควิด-19 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอปากคาด วันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากคาด ได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามือสามัคคี ทำความดีด้วยหัวใจ ปลูกรักปันสุข มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน มอบถุงยังชีพแก่ครอบครัวยากจน ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ณ บ้านห้วยกั้นเหลือง ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นางมณีนุช วัดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปากคาด พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอปากคาด จัดพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอปากคาด งานอบรม ประชุม สัมมนา วันที่ 1-2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอปากคาด จัดโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ในการอบรมวิทยากรแกนนำครูคอ หลักสูตรการใช้โปรแกรมสำนักงาน เพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอปากคาด กศน.อำเภอปากคาด ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ